ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันอังคารที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ แปดห้าหก ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับในงวดวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด กับมาแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่ามีแปดสองแปดสาม เลขออกสี่แปด แต่ว่าสายวิ่งสายรูดนี่แปดนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ครับ แตกทั้งบนทั้งล่าง ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ที่สิบสาม ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด แปดกับเก้านะครับ ครับส่วนปูจับคู่จับคู่นะครับเนาะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับ เก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมีตัวกันพร้อมได้พี่น้อง ตัวกันเลขสามตัวนะครับ หกเจ็ดเก้า แปด หก สี่นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวน้อยๆปูมันเขียน <laughs> เอาแปดกับเก้าได้พี่น้องเด้อ พ่อแต้มก็จะเบิ่งซ้ำนี้มันบ่ชัดนะครับ แปดกับเก้า แปดห้า โอห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ครับส่วนเลขสามตัวก็ หกเจ็ดเก้าแปดหกสี่นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะปู ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับ เอาคอยปังปังเด้องวดนี้ปูเอ้ย เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับส่วนจับคู่มากก็มีห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวกันเลขสามตัวกับหกเจ็ดเก้า แปดหกสี่นะครับ เอาคอยปังปังแตกสามตัวเลยน้ำเด้องวดนี้พี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ค ครับ เอาพ่อแต้มขอฝากช่องนี้นะครับเด้อช่องพ่อแต้มคนเดิม channel นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มเปิดใหม่ช่องใหม่นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม